อย่างเช่น ตื่นนอนมาพี่แอฟชอบใส่เสื้อสีอะไรสมมตินะแล้วให้เขียน อะไรอย่างนี้หรือไม่ให้ดูค่ะไม่ให้ดูค่ะคุณแอฟ <laughs> พร้อมนะคะแล้วแต่เลยคิดว่าให้แต่ละคนนะคะลองคิดดูว่าถ้าเหตุการณ์นี้ นนท์จะทำยังไงพี่แอฟจะทำยังไง ข้อแรกไปคำถามแรก ถ้า อีกฝ่ายงอนคุณจะมีวิธีง้อด้วยวิธีไหน สมมติพี่แอฟงอนจะมีวิธีง้อด้วยวิธีแบบไหน หรือถ้า นนท์งอน แอฟจะมีวิธีง้อแบบไหน ไม่ต้องถนัดหรอ แอฟบอกแอฟนิ่งแล้วแต่เลยแล้วแต่เขียนเลยค่ะข้อแรกเราไม่รู้ว่าเขาคิดตรงกันหรือเปล่า ถ้างอนกันจะมีวิธีง้อแบบไหนนะคะคิดว่าตรงไหม ตรงไหมไม่ตรงมีคนตะโกนบอกว่าไม่น่าตรงกัน ขออนุญาตดูนะคะ นนท์เขียนแล้วลบนะนนท์เขียนแล้วลบ พร้อมยังพร้อมนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะ1 2 3แล้วค่อยโชว์นะ โอเคพร้อมแล้วคำตอบนี้ถ้าแต่ละฝ่ายงอนจะมีวิธีง้ออย่างไรเปิดเลยค่ะ1 2 3เปิดค่ะ คุยกัน แล้วของแอปอ่ะ ขอโทษค่ะ แอป พูดตามนี้ได้ปะ
เหมือนจะเป็นประโยคแรกๆที่เคยพูดกันแล้วแหละ
แล้วยาวอย่างนี้ไหมยาวอย่างนี้ไหม เดี๋ยวอยากเห็นแอปพูดภาษาแบบขอโทษค่ะ อย่างเงี้ย
ไม่
แต่ว่าจะเป็นเสียงสามอะไรอย่างเงี้ย
เสียงสามหรอไหน
ไม่ใช่สองด้วยเหรอ
อยากเห็นเสียงสามแอปมากทำยังไงอะ
อ่า
ทำยังไงอะคะสอนหน่อยค่ะ
ไม่ที่จำได้เพราะว่าอันนี้เราได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร
เดทแรกก็ขอโทษเลยค่ะ
พูดจริงเหรอทำไมอยากเพราะอะไร
อ๋อ เพราะว่า พี่เล่าเองดีกว่า
เออมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้แอฟต้องขอโทษอย่างยิ่ง
อ๋อเหรอ
ไปผิดที่ หมายถึงว่า
ถูกถูก
ไปผิดโรงแรมไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไปผิดที่แบบนัดแบบว่าทานข้าว
ทานข้าว
แล้วก็คือ
ใช่นัดทานข้าวแล้ว
ไปผิดที่
ไม่คือเดทแรกไม่ได้ไปโรงแรมนะหมายถึงว่าไปร้านอาหาร
ก็
ไม่ก็คือร้านอาหารมาอยู่ในโรงแรมนะ นี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนนท์
ครับ มันเป็นร้านโอมากาเสะ ร้านโอมากาเสะใช่
แหมนี่ก็คิดไป
เขารอบคอบไงเขารอบคอบ
เอางี้มันเป็นโอมากาเสะที่มันอยู่ที่โรงแรมเอราวัณแล้วคราวนี้เอราวัณมันมีสองสาขาใจเราก็คิดว่าเอราวัณพระพรหม
อ่
ตรงนี้เราก็ไปเลยผิดสาขา
า ผิดสาขาเขาก็รอนานเลย
อ๋อใช่ค่ะเป็นชั่วโมงวันนั้นวันศุกร์รถติดฝนตก
2 ชั่วโมงครับ
โห ก็หมดรอบเลยนะโอมากาเสะก็จบแล้วนะ
ก็
ก็หมดรอบเลยอ่ะ
คือมื้อนั้นเป็นมื้อที่ผมแบบว่าเออ แบบคือก่อนหน้านี้เวลาผม hang out กับพี่เขาก็จะมีแบบเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเองอะไรอย่างนี้มื้อนั้นเหมือนเลี้ยงอะไรสักอย่างจำไม่ได้เนื่องในโอกาสอะไรสักอย่างพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเลี้ยง
ค่ะ อืม
ผมก็ไปตัวเปล่าเลยคือมื้อนั้นจริงๆมื้อนั้นผมไปตัวเปล่าเลยผมแบบโอเคได้เพราะถ้าเกิดมีกระเป๋าตังค์ปุ๊บผมจะรู้สึกว่า
อืม อ่า
ต้องควักอะไรเงี้ยก็เลยไปตัวเปล่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนั่งไป2
อ่า ค่ะ
ชั่วโมง
ยังไม่มา
เอาละอาหารก็สั่งแล้วเอาไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ไม่เล่าที่แรกเลยเนี่ย
อ๋อ แล้วอุ๊ยดีชอบ insight อะไรอย่างเงี้ยได้ชอบ เล่ายาวได้ไม่เป็นไร <laughs> แล้วได้ไงพอไปถึงปุ๊บ late 2 ชั่วโมง
เออระหว่างนั่งรถไปก็ยังคิดว่าเอ๊ะจะเอาไงดีจะไปหรือจะถอยดีหรือเราจะหนี
อุ้ยมีกระถอยด้วยเขารอเรา 2 ชั่วโมง
ใช่ เออโทร
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเป็นยังไม่ได้
อ๋
ไม่
ในเชิงนั้น
อ
ยังไม่ได้แบบสนิทกันมาก
เหมือนนัดเดทกันเฉยๆ
มันไม่เรียกเดทหรอกค่ะเออ
เหมือนนัดทานข้าว
ข้าวใช่
อืมแล้วพอ
ค่ะ
late ไป2 ชั่วโมงพอไปถึงพูดว่า
ก็ ตอนแรกกำลังเลงว่าจะไปหรือจะถอยโทรถามที่บ้านเอาไงเอ๊ะหรือเราถอยแล้วเราชิ่งเลยดีกว่า เราไม่รู้ว่าจะไปเจอหน้าเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาไม่ได้เดี๋ยวที่บ้านมันไม่ได้เรานัดไม่ได้น่าเกลียด
<laughs> อืม ค่ะ อืม ก็เลยต้องไป
ก็เลยไปพอไปถึงก็เลยแบบ ก็ต้องสู้หน้าเขานี่
แล้วพูดว่า
ก็ไป
ด้าไม่ลืมนะโอ้
ไม่ลืมไม่ลืมเนี่ยรออยู่เลยรออยู่เลย
เขาจะเนียนแล้วเมื่อกี้พี่เขาจะเนียนมากๆแล้ว
พูดว่า
เอาไปถึงแล้วก็เป็นแบบว่า เฮ้ยจำได้อ่ะก็ไปจอด ดึงเสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอโทษค่ะ
เขินอ่ะแล้วตอนนั้นพอเขาบอกว่าขอโทษค่ะ
หายเลย อันนี้ผมพูดจริงหายเลยคือ น้ำเสียงพี่เขามันมีความแบบ
อืม
อ่า
แบบเมื่อกี้แบบมันพอเราเป็นแบบผู้ชายพอได้ยินเสียงหวานๆปุ๊บหายเลย
ครับ
ไม่ใช่เสียงอย่างเดียวนะคือคำนับลงไปแบบ
โอ๊ย ขอโทษค่ะ
เสร็จแล้วก็เข้าไปคำนับเชฟอีกทีนึง
<laughs> วันนั้นไม่โกรธพี่แอฟเลย
ก็ก่อนก็ ขอโทษปุ๊บก็หายเลย
โกรธเหรอ
ตอนนั้นถามจริงก่อนที่เขาจะขอโทษโกรธไหม
โกรธโกรธ
เพราะ late 2 ชั่วโมงอะเนาะรอนานมาก
2 ชั่วโมงใช่
เออ
แล้วตอนโทรมาบอกจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ว้า
แล้วไงแล้วลงไปแล้วด้วยก็ถามอ้าวแล้วอยู่
ถึงแล้ว จริง
อ๋อ
ไหน
ถึงผิดที่
อ๋อผิดที่
อ๋อเพราะผิดที่มาเลยต้องใช้เวลา
ใช่ใช่
แต่พอขอโทษหายเลย
หายเลยใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นข้อที่2กันต่อเดี๋ยวให้ลบคำตอบแป๊บหนึ่งนะคะนี่ไงวันนี้เราแบบ เหมือน feel งาน Meet and Greet เหมือนกันโอเคไปที่ข้อที่2เดี๋ยวให้แต่ละคนลบคำตอบก่อนนะคะข้อที่2คำถามถามว่า ถ้าอีกฝ่ายเหนื่อยมากๆจะทำอะไร ให้รู้สึกเขาดีขึ้น สมมุติถ้าแอปลองคิดดูสมมุติว่าถ้านนท์ทำงานเหนื่อยมากเราจะทำอะไรให้อีกฝ่ายดีขึ้นสมมติวันนี้พี่แอฟงานแน่นมากเขาเหนื่อยมากนนท์จะทำอะไรให้พี่แอฟรู้สึกดีขึ้น โอ้ยถามจริงจัง <laughs> ตอบเล่นๆก็ได้ เขียนได้เลยค่ะคุณแอฟ มีการแอบมองแอบมอง มีแอบด้วยนะไม่ให้พี่แอฟมอง ใช่คำตอบไม่จำเป็นก็ได้แล้วแต่ สนุกพิธีกรสนุกมาก แบบเหมือนฉันเป็นป้าข้างบ้านอ่ะเข้าใจปะ <laughs> เหมือนป้าข้างบ้านแล้วแบบเด็กสองคนรอพ่อแม่กลับบ้านอ่ะแล้วป้าข้างบ้านแบบชวนคุยอ่ะ แอฟคิดนานมากแอฟ แอบยังคิดไม่ออกเลยแอฟคิดไม่ออก <laughs> ไม่ได้น่าดูด้วย <laughs> โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแอฟจะทำอะไร โอเคเสร็จแล้ว และถ้าแต่ละคนรู้สึกเหนื่อยอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไรให้เขารู้สึกดีขึ้นเปิดป้ายเลยค่ะ <laughs> ชวนไปหาพี่ด้าเหรอ <laughs> พาไปกินข้าว ทำไมอ่ะทำไมเพราะว่าได้ยินเสียงหัวเราะ
เพราะว่าแอปหัวเราะแบบนี้ไม่ได้
<laughs> ไม่นนท์ก็จะงงว่าเป็นบ้าหรืออะไรใช่ปะ <laughs> บอกว่าถ้าอีกฝ่ายเหนื่อยก็คือไปหาดาด้ากัน
หายหายเหนื่อยแน่นอน นะ
<laughs> ส่วนนนท์บอกว่าเดี๋ยวพาพี่แอฟไปกินข้าว
พาไปกินข้าวครับ
อย่างแอฟนี่คือแบบสมมติว่าถ้าเหนื่อยๆพอได้ไปกินข้าวหายเลยไหม
ของหวานแล้วกันถ้าพาไปกินของหวานฮะ
จริงไหมว่าพอได้กินอะไรแบบหวานๆหายเหนื่อยเลย
ใช่ค่ะถ้าเกิดจะแบบหายแน่ๆจบแบบว่า happy แน่ๆ
อืม
ต้องพาไปดูหนังแล้วมีป๊อปคอร์น
อุ้ยวัยรุ่น
เราเป็นวัยรุ่นเราเป็นวัยรุ่น
ใช่
เป็นเป็นคำที่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
subtext เยอะ
เออ เดี๋ยว ช่วยแปลหน่อย เขาหมายความว่ายังไง
ก็ดูหนังไงไปกินป๊อปคอร์นอ่ะน่ารักน่ารักมาก
เดี๋ยวนะคะ มันฟังดูไม่แก่จนเราพูดคำว่าวัยรุ่น
น่ารักไงแล้วมี moment นี้ไหมสมมติว่าทำงานกันมาเหนื่อยๆพาไปทานข้าวไปดูหนังซื้อป๊อปคอร์นซื้อขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนั้นใช่
เขาจะรู้ว่าแบบแค่นี้ก็แบบ happy แล้วบางทีก็เป็นหนังที่ไม่ได้อยากดูมากแล้วนะแต่ว่าชอบ feel แบบ <laughs> เข้าไปดูหนังแล้วก็
การไปดูหนัง
ผมชอบ feel เลย
นั่งทานป๊อปคอร์นไปเรื่อย
เพราะว่าดูแป๊บๆหนึ่งก็
หลับ
แล้วก็จะไม่ยอมรับว่าตัวเองหลับก็ไม่เข้าใจ
จริงป่ะ
ดู ดูอยู่ดู
แล้ว
แล้วผมหลับเร็วมากหลับเร็วผมไม่เข้าใจว่า
ต้นเรื่องหลับเลยเหรอ
ดูอยู่ดู คือไม่รู้จะพูดดูอยู่ดูอยู่
เราตลก
เป็น topic ที่ทะเลาะกันบ่อยมากคืออันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยถ้าเหนื่อยก็แบบก็กลับบ้านนอนคืออยากให้แอฟพักผ่อนอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ไม่เหนื่อยไม่ง่วงไม่ง่วง
อยากดูหนัง
เมื่อกี้เขาถามว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแบบอุ๊ย
พระเอกทำอะไร ไม่ก็ อย่าง
<laughs> แสดงว่าเป็นคนชอบแบบบรรยากาศอยู่ในโรงหนัง
ใช่ชอบมากค่ะ
แบบเอาไว้นอนเหรอเอาไว้นอน
แต่ว่าหลับตลอด
<laughs> ทุกเรื่องไหมทุกเรื่องไหม
เกือบทุกเรื่อง
โอ้ โห
แต่ว่าถ้าเขาจะดูทั้งเรื่องเลยถ้าวันนั้นผมหลับ
อ๋อเป็นการแก้แค้น
ใช่
<laughs> และเช็คไหมเช็คไหมพระเอกทำอะไรนางเอกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเช็คผมยอมรับว่าผมหลับ
<laughs> แต่แอปไม่ยอมรับถ้าหลับปุ๊บไม่รับ
ไม่ดูอยู่
ค่ะน่ารักมาที่ข้อ3กันบ้างข้อ3เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เลยนะคะข้อ3คำถามถามว่า ถ้าอีกฝ่ายนะติดอะไรมากที่สุดในชีวิตประจำวัน แอปคิดว่านนท์ติดอะไรมากที่สุด แบบอะไรที่มันต้องพกทุกวันในชีวิตประจำวันสิ่งนี้ขาดไม่ได้ หรือแบบแล้วนนท์คิดว่าพี่แอปอะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยคิดว่าอะไร
เอ๊ะอันนี้คำถามขายของหรือเปล่า
แล้วแต่ ลุ้นนะคะ ครั้งนี้แอปสิอ่ะเขียนเสร็จก่อนเลยแสดงว่ารู้ มั่นใจด้วย โอเค พร้อมแล้วนะคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเปิดค่ะ ครีม DrJillAdvancedCream และมือถือ และ
ปีหน้าเขาได้เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวทำไงอะ
เป็นไงล่ะเป็นไงเก่งมากแอปเปิดเลยค่ะแอป โอ้ย คนข้างๆโอ้ย เขาก็มีแบบตะมุตะมีเนาะอะไรอย่างงี้ อ่ะทำไมถึงคิดว่า นนติดคนข้างๆมากที่สุดคะขาดไม่ได้
คิดเข้าข้างตัวเองค่ะ
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรคิดว่าทำไมมั่นใจไหมมั่นใจว่า เขาติดไหม
มั่นใจค่ะมั่นใจค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แนะนำสิ่งดีๆให้ค่ะ
นี่ ทำไมถึงคิดว่าพี่แอฟ ขาดไม่ได้เลย Advanced Cream ของ Dr. Jill แล้วก็มือถือ
ออกมือถือก็แน่นอนอยู่แล้วนะส่วน Dr.Jill Advanced Cream นี้ก็คือเห็นทุกวันในกระเป๋า คือแทบจะเป็นครีมตัวเดียวเลยที่เห็นในกระเป๋าอะครับคือมันก็เลยชัดเจนมากๆอยู่แล้วครับผม
แล้วคนข้างๆอ่ะชัดเจนไหม
ชัดเจนเหมือนกันครับ
เฮ้ย
ชงเก่งมากเลยครับผม ครับ
Happy นะ
เธอทำไมฉันเขินเนี่ย เหงื่อแตกไปหมดแล้ว หาเลยนะ หนูก็เขินค่ะ ต่อไปข้อ 4 เลย ข้อ 4 คำถามถามว่า นิสัยอะไรของอีกฝ่ายที่คุณชื่นชอบ มีห้าข้อ นิสัยอะไรของอีกฝ่ายที่คุณชื่นชอบ เดี๋ยวรอให้แอปเก็บปากกาก่อน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เปิดค่ะ จริงใจ take care ทุกคนดีมากๆ โอ้ย เล่าเหตุการณ์นนท์ก่อนเลยทำไมชอบนิสัยของพี่แอฟที่เป็นคน take care ทุกคน
อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมแบบรู้สึกว่าตัวผมอะส่วนตัวทำไม่ได้จริงๆหมายถึงว่าไม่สามารถทำได้ดีเท่าพี่เขาเลยหมายถึงว่าความ sensitive ความ
อืม
อ่อนน้อมหรือว่าความแบบ แค่อยู่เฉยๆนิสัยบางอย่างของพี่เขาที่มันออกมาธรรมชาติแล้วเหมือนทุกคนก็จะเอ็นดูพี่เขาอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า
อืม
เออ ว้าวมากๆครับผมหรือว่าไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆโอกาสพิเศษไหนๆอะไรก็ตามพี่เขาไม่เคยพลาดจริงๆแล้วพี่เขาใส่ใจทุกๆคน
อืม ค่ะ
เท่าๆกันหมดเลยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกAmazing มากๆ
อืมค่ะพี่แอฟล่ะพี่แอฟเป็นคนจริงใจนนท์เป็นคนจริงใจทำไมถึงประทับใจตรงนี้ เขินนะ
ไม่ทันยกใหม่เลย
<laughs> ทำไมรู้สึกว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ชอบ
ก็ คือเราอยู่กับอะไรที่ คือเขาเรียกอะไรมัน แอปเจอกับอะไรที่มัน complicate
อืม
มันซับซ้อนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแล้วเมื่อแอปเจอคนคนหนึ่งซึ่งเขาจริงใจเขามีอะไรเขาพูดตรงเขาอะไรอย่างเงี้ยมัน ช่วงแรกอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นรู้สึกว่าเอออันนี้แหละคือสิ่งที่ แอปอยู่ด้วยแล้ว happy สบายใจจริงๆแล้ว
อืม
มันเลยทำให้ happy ในทุกๆมิติอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะปรึกษาเขาเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานหรือเรื่องอะไร
ค่ะ
สุดท้ายมันกลับไปที่ ลึกๆแค่นี้เองว่า จริงใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะปรึกษาเขาเรื่องไหนมันจะออกมาในรูปแบบไหนเราจะรู้สึกว่าเราเชื่อใจจากความจริงใจของเขาค่ะ
อืม ปรบมือเถอะ
คือมันก็แบบฟังดูแบบ
น่ารักมาก
simple มากๆ
เออแต่ความ simple นะมันกลายเป็นแบบนี่แหละมันเป็นความรู้สึกดีที่แบบอยู่กันยาวๆได้แล้วแบบสบายใจ แบบนี้เธอฉันเหมือนแบบฉันสัมภาษณ์งานแต่งงานเลยอะ <laughs> ต่อไปคำถามข้อสุดท้ายและข้อที่5ถ้าต้องเลือกสถานที่ที่จะต้องพาไปพักผ่อน จะเลือกที่ไหน โอเค เรียบร้อยเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วสถานที่ที่จะต้องเลือกไปพักผ่อน คิดว่าที่ไหนเปิดเลยค่ะ ยังไม่จบยังไม่จบไม่ต้องไม่ต้อง เรียงความนี่คือเรียงความ กิจกรรมเยอะมากนะคะคุณแอฟโอเค เปิดเลยค่ะ นี่ ของนนท์ก็คือไปต่างประเทศ เลือกที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่แอฟริกา ส่วนแอฟง่ายๆ simple มาก ที่บ้านเลยค่ะ ไปดูหนังฟังเพลงทา Dr.Jill แล้วก็เล่นเกมด้วย บอกแล้ว
ใช่
กิจกรรมวัยรุ่น
โยงเข้ามาได้ด้วย
นี่โยงได้ ทำไมถึงแบบง่ายๆ สบายๆ simple เลย
กิจกรรมวัยรุ่นเพราะว่าของเขาไง
<laughs> จริงๆแล้วนนท์ชอบอยู่บ้านไหม
ชอบอยู่บ้านครับ
อ๋อ
ผมไม่ชอบออกไปไหนเลย
อ๋อ ถือว่าเป็นแบบสิ่งที่แบบมันเป็นคือการพักผ่อนจริงๆ แล้วก็ยังไงอยู่บ้านนนท์ทำอะไรบ้าง ดูหนัง
ดูหนังก็แอปอีกแหละ <laughs> ชอบชอบ
<laughs> เล่นเกม
ใช่ค่ะก็จะแบบก็เนี่ยค่ะพักผ่อนสบายๆดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดูแลตัวเองกันไป
ค่ะ แต่อย่างนนท์ทำไมเลือกไปเที่ยวต่างประเทศ
พี่เขาชอบเที่ยวครับ
อ๋อ ชอบไปต่างประเทศ
ใช่ชอบไปต่างประเทศคือ
ทำไมถึงเลือกสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แอฟริกา
เพราะว่าพี่เขาเคยพูดกับผมว่าอยากไปแต่ผมบอกว่าผมไม่อยากไป แต่ว่าผมไม่แต่คือผมว่าผมมันไม่ชอบเที่ยวแต่ถ้าเกิดพี่อยากไปโอเคผมไป
แต่ว่า
พี่ได้อะไรเงี้ย
ยายอ่ะคุณซีเขาจะพาไป
อะไร ออกไปได้ครับ
บอกว่าอยาก พี่บอกว่าไม่อยากไปสิ แอฟริกาค่ะ
เอ้ย ชอบตรงที่แบบแอฟริกานะคะ อ่ะถ้าสมมุติว่าถ้าพี่แอฟเขาจัดทริปเราแต่จริงๆแล้วถามจริงว่านนท์เป็นคนไม่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่า
ไม่ชอบเที่ยวไหนเลยดีกว่าครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่แบบว่าจะในประเทศต่างประเทศคือผมแบบ คือถ้าจะชอบเที่ยวคือต้องว้าไปแล้วอะหมายถึงว่าคือผมไม่ชอบการแพ็คกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยการเดินทางอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเออเออมีนะที่แบบไม่ชอบแบบจัดกระเป๋าแพ็คกระเป๋ามันรู้สึกแบบ
ใช่ใช่
วุ่นวายอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะก็ไม่ต้องแพ็คก็ได้ไปแต่ตัวเลย
โอ้ไม่น่าดี
ได้ไหม <laughs> ค่ะอย่างแอปชอบการท่องเที่ยว
แต่เขาก็เป็น ใช่ใช่ค่ะ
อืมสถานที่ที่แบบไปส่วนมากไปที่ไหนกันถ้าสมมุติว่าจะต้องเป็นทริปประจำแบบประจำปีที่แบบครบรอบอ่ะสมมตินะแล้วจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศกัน
จริง เห็นไหมเห็นไหมเขาต้องมีทริปประจำปี
เออ
ก็ไม่ได้ติดอะไร
อ่าได้ใช่ไหม
ได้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 
อ่า
จริงๆไปไหนก็ได้ค่ะเพราะจริงๆไปกับเขาก็แบบง่ายเขาสบายสบาย ไม่หมายถึงเขาเป็นคนสบายสบายไง
อืม
เออ
แล้วส่วนมากเวลาสมมติถ้าจัดทริปไปต่างประเทศใครเป็นคน plan พวก itinerary จะไปที่นี่นะจะแวะไปนี่อะไรเงี้ยใครเป็นคนทำ
ส่วนใหญ่แลนด์มาร์คผมจะเป็นร้านอาหารมากกว่านะก็จะเป็นผมที่แบบหาร้านอาหารมาแต่ว่าถ้าเกิดพี่เขา
อ่า
ถ้าเป็นที่สวยๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นพี่เขาเสนอมา
อืม อืมส่วนมากจะเป็นการคุยกันมากกว่าถ้าจะเป็นทริปต่างประเทศโอ้ยวันนี้เราแบบได้ความน่ารักอ่ะเป็นความแบบอบอวลอ่ะ
อุ้ยแต่แชร์นิดนึงได้ไหมตอนเราเคยไปทริป ไปเกาหลีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออเขาจะเป็น
เออแล้ว
ผู้ชายผู้ชายอ่ะคือของจะน้อยใช่ไหมไม่เหมือนเรา
เออเออจริงจริง
<laughs> เวลาเราไปแบบ
อย่างแอปไป 3 วันกระเป๋าใบเท่าไหร่ใหญ่ไหมกระเป๋าไซส์ใหญ่เลยไหม3-4 วัน
กี่วันไม่ใช่ประเด็นยังไงก็ใบใหญ่
<laughs>
แล้วคือต้องพร้อมต้องครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระเป๋าเครื่องสำอางจะใบใหญ่อะไรเงี้ยแล้วคือพอเข้าน้ำแบบฮะของเรามีแค่นี้เองเหรอ
อ่า อืม
คือเรารู้สึกแบบอุ้ยเกรงใจอะถ้าเราจะแบบกางของออกมา
<laughs> ของเราเยอะมาก
อืมเขาก็จะมีแบบน้อยๆของเขา
อืม
moisture ก็เนี่ยค่ะ DrJillAdvancedCream จริงๆนะเขาไปเกาหลีด้วยกระปุกเดียวจบ
แค่นั้นเลย
ไม่มีอย่างอื่น
แล้วเอาเสื้อผ้าไปกี่ชุดสมมติไป3 วัน เออ
อ๋อสามชุดสิฮะ
แค่นั้นเลย
สามชุดสิ
แอปล่ะสมมติไป 3 วันเอาไปกี่ชุด
อ๋อ เราไม่มีทาง3 วัน3 ชุด
แต่สามชุดของผมจะเป็นเหมือนกับก็เสื้อยืดสีขาวสามตัวอะไรเงี้ย
แล้วก็กางเกง
ก็กางเกงใช่
แค่นั้นแต่ตัดภาพมาที่แอปสมมติเราไปเที่ยว3 วัน
อ่ะจริงๆแอฟก็เป็นคนเสื้อผ้าไม่ได้เยอะค่ะแต่ว่าเป็นคนอุปกรณ์เยอะ
ค่ะ อุปกรณ์อะไรอย่างเช่น
ก็ทุกอย่าง
<laughs> แบบ
ก็เนี่ยผลิตภัณฑ์ดูแลแบบว่าผิวหน้าผิวกายผมอะไรเงี้ย
อุปกรณ์ ของเยอะ
เราเป็นคน สุดท้ายเวลาเราไปเที่ยวบางทีเราก็อยากจะไปช็อปไปลองของแต่ยังไงแอฟก็จะเอาของที่ตัวเอง
อ่า
happy และมั่นใจว่าใช้แน่ๆเงี้ยไปด้วย
อืม อืม โอ้ไหนจะไดร์เป่าผมไหนจะหวีไหนจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เออ
แต่ต้องบอกอะอย่างสมมติไปทริปเกาหลีอะจริงๆใครไปเกาหลีใครๆก็อยากไป ลองช็อปของ skincare เขาเยอะมาก
ใช่ ค่ะ
แต่เราสองคนไม่นอกใจนะคะ
นี่เพราะว่าทั้งสองคนมีอะไรคะ
มี DrJillAdvancedCream ค่ะ
เฮ้ย น่ารักมากๆอย่างแชร์ประสบการณ์หน่อยอย่างเกาหลีเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนผิวแห้งอย่างเกาหลีช่วงหน้าหนาวไปปุ๊บแบบบางคนถ้าผิวแห้งผิว sensitive คือมันจะแบบแตกๆเป็นขุยใช้ดร.จิวแล้วเป็นยังไงแชร์ประสบการณ์ตอนไปเที่ยวเกาหลีหน่อย
เอาประสบการณ์เรียวๆเลยนะ
ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหา
อืม
หน้าไม่มีปัญหาเลยแล้วรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่เราใช้
เลย
DrJillAdvancedCream ก่อนหน้าที่จะแบบมีทริปไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า มันต้องแบบสดจริงๆแล้วล่ะ
อืม
คือไปช่วงที่หนาวมากแบบหิมะตกแบบ
ติดลบมาเนาะ
ติดลบเยอะเลยอะค่ะ
ค่ะ
มันแต่งหน้าไม่ได้ไม่ได้
อืมจริงๆมันแห้งมาก
มันแห้งมากแล้วก็เป็นความแห้งที่พอหิมะตกมันเปียก
อืม
คือมันแต่งหน้าไม่ได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผิวหน้าไม่ดีจริงอ่ะ ก็เสร็จเลยก็น่าจะแบบฟ้องกันไปเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็คือไม่มีปัญหาเลยวันรุ่งขึ้นตื่นมาหน้าเราก็ไม่แห้งไม่ลอกเลย
ก็ถึงบอกว่าตัวนี้สารสกัดคือจัดเต็มจริงๆนะคะเพราะว่าตัว Advanced ตัว Dr. Jill Advanced Cream เนี่ยอย่างที่บอกว่าสารสกัดเขาก็สามารถลดเลือนริ้วรอยได้แล้วก็มีสารสกัดที่เน้นให้ความชุ่มชื้นกับผิวพิสูจน์มาแล้วขนาดไปเกาหลีอากาศติดลบไม่แห้ง ยังให้ความชุ่มชื้นคือตื่นมาผิวมันจะฟูๆอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมสำหรับแอปเอง
ใช่ค่ะอย่างที่เขาเรียกว่าผิวอิ่มน้ำแอฟก็เลยอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะเอาล่ะช่วงสุดท้ายงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆเลยนะคะว่าตัว Dr. Jill Advanced Cream ในมุมมองของพี่แอฟเป็นยังไงบ้าง เขินคือแต่ละคนก็จะแบบ แอฟจะโยงเกี่ยวกับนนท์หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกแอฟเลยสำหรับตัว Dr. Jill Advanced Cream เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเอาสั้นๆคือตอบจบครบทุกปัญหาผิวค่ะ
ง่ายๆสั้นๆเลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดจะเอาชัดๆเลยนะคะถ้าในวัยแอฟอย่างที่บอกค่ะคือ เรากังวลที่สุดแหละเรื่องของริ้วรอยแล้วจริงๆทุกๆปัญหามันสัมพันธ์กัน เช่นผิวแห้งอย่างเงี้ยค่ะผิวขาดความชุ่มชื้นเมื่อก่อนตอนเด็กๆแอฟไม่ค่อยสนใจนะมันฟังดูแบบก็แค่ผิวแห้งแล้วทำไมแต่พอเราโตขึ้นรู้เลยพอผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นริ้วรอยต่างๆจะฟ้องขึ้นมา
ใช่ จริง
แล้วอะไรก็ช่วยไม่ได้ค่ะถ้าคุณสภาพผิวไม่ดีอะไรก็ช่วยไม่ได้ถ้าคิดว่าการแต่งหน้าจะช่วยได้คิดผิดมากๆเพราะว่าการแต่งหน้านั่นแหละยิ่งแต่งหนาเท่าไหร่ยิ่งฟ้องริ้วรอยต่างๆมันจะยิ่งฟ้องชัดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายเราต้องกลับไปที่การดูแลผิวให้สภาพผิวนั้นดีที่สุดมีปัญหาน้อยที่สุดแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้
ใช่ จริง ค่ะ
Dr. Jill Advanced Cream เหมือนแอฟค่ะอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วจะรู้เลยว่ายิ่งใช้ยิ่งผิวดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะ
ให้ทุกคนสัมผัสจริงค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะความกระจ่างใสแล้วก็ริ้วรอยต่างๆลดเลือนลงอย่างแน่นอนค่ะ
ในความคิดของนนท์ Dr. Jill Advanced Cream สำหรับนนท์คืออะไรคะ
ครับ ถ้าผลลัพธ์ที่เขาก็พูดไปแล้วนะสำหรับผมจะเป็นเรื่องของการ ใช้ง่ายนะครับผมไม่หลายขั้นตอนตอบโจทย์แบบทุกปัญหาผิวจริงๆครับผมเพราะผมรู้สึกว่า ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย อันเนี้ย คือมันเรียบง่ายที่สุดละแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีดีเกินไปมากๆครับผมแค่กระปุกเดียวเองครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นสุดท้ายวันนี้ให้ทั้งสองคนป้ายยา ทำไมทุกคนถึงต้องใช้ Dr. Jill Advanced Cream เอาให้ใครก่อนดี พี่แอฟหรือนนท์
แอฟก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ที่อยากให้ทุกคนลองใช้นะคะ Dr. Jill Advanced Cream เพราะว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะกังวลเรื่องของปัญหาผิวด้านใดอยู่ ตัวนี้ตัวเดียวครบจบทุกปัญหาแอฟว่าอันนี้มันคือ ที่สุดแล้ว
อืม
ของการใช้สกินแคร์ที่ง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ทุกปัญหาค่ะ
ค่ะ อืมค่ะนนท์ล่ะคะ
แล้วก็ในส่วนของผมผมมองว่า สำหรับคนที่คิดว่ามันอาจจะช้าเอ้ยเร็วไปหรือเปล่าสำหรับคนที่อายุพอๆกับผมหรือน้อยกว่าผมก็ตามผมอยากให้มองว่าการดูแล ผิวหน้าเราเนี่ยมันเหมือนการแปรงฟัน
ค่ะ
จริงๆมันต้องทำทุกๆวันเนาะไม่งั้นอยู่ๆวันหนึ่งมันอาจจะทรุดจน
อืม
กลับมาแก้ไขเนี่ยยากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดทุกคนไม่รู้ว่าอยากจะเริ่มต้นที่ผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือว่าใช้ตัวอะไรดีก็อยากจะฝาก
อืม ค่ะ
Dr.Jill Advanced Cream ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแอฟและนนท์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยว